สวัสดีครับ ผมนายนนทวัฒน์เกษมสุขไพศาลนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องสัญญาณมือของผู้ตัดสินกีฬาบาสเกตบอลนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
อืม
ครับสำหรับสัญญาณมือของผู้ตัดสินนะครับ ก่อนที่เราจะไปสัญญาณมือนะครับ เราไปที่หมายเลขเสื้อกันก่อนดีกว่า หมายเลขเสื้อนะครับ หมายเลขเสื้อมีตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ็น บี เอ ครับ เลบรอนเจมส์ เลบรอนเจมส์ใส่หมายเลขอะไรครับ หมายเลขหก หมายเลขหกชูสัญญาณไงยังไงครับ ชูอย่างนี้นะครับ หมายเลขหก อ่ะ งั้นเรามาเริ่มที่หมายเลขหนึ่งกันดีกว่าครับ หมายเลขหนึ่งชูอย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด หมายเลขเก้า อ่ะ เรามาถึงหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบชูอย่างนี้นะครับ อ่ะ เราดูหมายเลขสิบแล้ว ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้า อ่า เรามาถึงหมายเลขสิบห้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหก ไม่ได้ชูอย่างนี้นะ หมายเลขสิบหก ชูอย่างนี้นะครับ หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบ อ่า ทีนี้ครูมีคำถามให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวครูจะขึ้นรูปภาพเบอร์ตรงนี้ให้ อ่า แล้วให้นักเรียนตอบคำถามครับ โดยให้เวลา ห้า วินาทีครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ครบ ห้า นาทีแล้ว หมาย หมายเลขที่ครูชูให้นะครับ คือหมายเลขสิบสามครับ ชูอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆถูกกันไหมครับ หรือว่าน้องๆถูกกันไหม ถ้าถูกกดหัวใจครับ ถ้าไม่ถูกกดไลค์ครับ อ่า มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า สัญญาณมือของผู้ตัดสินนะครับ สัญญาณการขอเวลานอกนะครับ สัญญาณการขอเวลานอก ชูสัญลักษณ์ตัวทีนะครับ อย่างตามลักษณะนี้ ต่อไปสัญญาณที่สองคือสัญญาณการเปลี่ยนตัว ให้ทำเอามือมาไขว้กันในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สัญญาณการแข่งขันนะครับ สัญญาณการหยุดเวลานะครับ จะยกมือขวาขึ้นมาในลักษณะหงายฝ่ามือแบบนี้นะครับ ต่อไปสัญญาณการฟาวล์นะครับ จะกำมือในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปสัญญาณการให้เวลาเดินก็คือปัดมือลงในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปสัญญาณการให้คะแนนนะครับ หนึ่งคะแนนนะครับ จะกดข้อมือลง สองคะแนน กดข้อมือลง สามคะแนนครับ เวลายิงนะครับ จะชูสามคะแนนแบบนี้นะครับ แต่เวลาลูกลงจะชูสองข้างแบบนี้นะครับ
สองสาม
ครับ ต่อไปสัญญาณการแจ้งให้ทราบนะครับ นี่คือสัญญาณการยกเลิกการนับคะแนนนะครับ ต่อไปนี่คือสัญญาณการนับเวลานะครับ ต่อไปนี่คือสัญญาณการสื่อสารนะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือสัญญาณการยิงประตูใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือสัญญาณการชี้ทิศทางของบอล ต่อไปเราก็มาถึงส่วนสำคัญแล้วครับ สัญญาณมือของการผิดกฎระเบียบนะครับ เริ่มแรกก็คือ สัญญาณมือการ traveling นะครับ ต่อไปสัญญาณมือการจับบอลสองครั้งนะครับ ต่อไปสัญญาณมือการดึงนะครับ ต่อไปสัญญาณมือการตีที่ศีรษะนะครับ ต่อไปสัญญาณมือการเตะนะครับ ต่อไปสัญญาณมือการโอบกอดนะครับ ต่อไปสัญญาณมือการหมดเวลาบุก ยี่สิบสี่ วินะครับ สัญญาณ ห้า วิ คือสัญญาณการที่ส่งบอลจากนอกสนามเกินเวลา ห้า วินาทีนะครับ ต่อไปสัญญาณ แปด วินาที สัญญาณ แปด วินาทีคือฝั่งบุก ใช้เวลาข้ามแดนไปฝ่ายตรงข้าม เกินเวลา แปด วินาทีนะครับ ต่อไป สาม วินาที สาม วินาทีก็คือ สัญญาณที่ผู้เล่นคนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่นอยู่ในเขต rebound เกิน สาม วินาทีนะครับ อ่า ต่อ ต่อกันเลยนะครับ ต่อไปคือสัญญาณการบังหรือสกัดกั้นนะครับ ต่อไปสัญญาณการผลักนะครับ ต่อไปสัญญาณการตีบอลล่างนะครับ ต่อไปสัญญาณการตีบอลบนนะครับ ต่อไปนะครับคือการฟาวล์แบบพิเศษนะครับ สัญลักษณ์นี้คือการฟาวล์ทั้งคู่นะครับ ก็คือฝ่ายรุกกับฝ่ายรับฟาวล์ทั้งคู่นะครับ ต่อไปสัญลักษณ์นี้คือการฟาวล์เทคนิคนะครับ แตกต่างจากการขอเวลานอกตรงที่ว่าจะหงายหลังมือนะครับ ในลักษณะตัวทีเหมือนกัน ต่อไปนะครับ สัญญาณการ unsport นะครับ คือการไม่มีน้ำใจนักกีฬาหรือเล่นรุนแรงนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของบทเรียนนะครับ ก็คือการสรุปบทเรียน การสรุปบทเรียนนะครับ จะครูจะบอกถึงประโยชน์ของ สัญลักษณ์มือก็คือ เมื่อเราเวลาดูบาสเกตบอล หรือเวลาเราเป็นนักแข่ง เราสามารถ ดูและเข้าใจในสัญลักษณ์มือของผู้ตัดสินได้นะครับ ว่าเช่นสัญลักษณ์แบบนี้ มันคือการ traveling นะครับ เราสามารถรู้และบอกเพื่อนร่วมทีมได้ครับ หรือว่า เมื่อเราดูจากนอกสนามนะครับ เราก็สามารถรู้และเข้าใจได้ครับทำให้เราไม่งงเวลาดูบาสเกตบอลหรือเล่นบาสเกตบอลนั่นเองครับขอบคุณครับ